ระเบิดคลังเรโวครับวันนี้ผมจัดเรโวในร้านเราทุกคันนะครับมาทำโปรโมชั่นส่วนลดจุกๆเลยครับมีคันไหนบ้างครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันเลยนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยเรโวคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะฮะกระจังหน้า Rocco นะครับ Crossback สวยๆแบบนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยครับนี่ฮะไฟสปอตไลท์ครับตัดด้วย Crossback สวยๆแบบนี้นะครับ ล้อแม็กเวลของใหม่นะครับรัดมาด้วยยางใหม่เหมือนกันเชื่อไหมครับว่าคันนี้หล่อๆแบบนี้เราขายอยู่เพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยครับ ลดให้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับหรือช่วยผ่อนเดือนละ สองพัน บาท ห้า เดือนนะครับคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับคันต่อมาก็หล่อไม่แพ้กันครับสำหรับเจ้าเรโวคันนี้นะครับกระจังหน้า Rocco เหมือนเดิมครับแต่ที่เปลี่ยนให้คือเป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นะครับรัดมาด้วยยางปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะแต่งหล่อแบบนี้เลยนะครับราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะราคาไม่แพงเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทนะครับช่วยผ่อน สองพัน บาทเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับคนที่มองหารถ แบบว่าไม่ไม่ได้ใส่ล้อแม็กนะครับล้อแบบธรรมดานะฮะราคาก็ประหยัดลงมาหน่อยนะครับคันนี้ปี สิบเจ็ด นะเรโวปี สิบเจ็ด หน้าเดิมโรงงานนะครับราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้ผ่อนสบายๆนะผ่อนเริ่มต้นอยู่มัน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเราช่วยผ่อน สองพัน บาทลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับสำหรับเจ้าเรโวปี สิบเจ็ด คันนี้นะครับปี สิบเจ็ด เลยนะคันนี้มาเป็นสีบรอนซ์บ้างนะครับเปลี่ยนอารมณ์ใครอยากได้สีบรอนซ์นะครับไม่ชอบสีขาวนะฮะก็จัดคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์ปี สิบเจ็ด เหมือนกันครับคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับตู้ทุกใบนะครับสูงสองเมตรสิบติดตั้งให้ใหม่ทุกหลังแล้วนะครับมาถึงรถใหม่น้อยๆอีกหนึ่งคันครับคันนี้ใหม่แค่แสนเดียวนะครับ คันนี้เป็นตัวรถเป็นเรโวปี สิบแปด นะฮะตัวปี สิบแปด เลยนะครับแต่กระจังหน้าเป็นปี เอ็ม ซี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นกระจังหน้าหมูป่านั่นเองนะครับใส่ไปให้ใหม่เลยของใหม่เบิกศูนย์นะครับแล้วก็ล้อนะครับก็เป็นแต่งซิ่งด้วยนะครับปี สิบแปด นะฮะราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับคันนี้นะครับเราช่วยผ่อน สองพัน บาท ห้างวดครับเจ้าเรโว สองจุดแปด นะครับ คอกเพลาลอยนะครับขอแจ้งแบบนี้เลยนะครับสองคันนี้ลูกค้าต้องมีดาว สี่หมื่น นะครับเพราะว่าเพลาลอยเราติดให้ใหม่ของใหม่นะครับราคามันจะสูงแต่ว่าใช้งานกันยาวๆแน่นอนนะครับเป็นเพลาลอยชุดใหญ่ชุดใหม่โช้คหกต้นนะครับแล้วก็ดามกระบะให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ผ้าผงผ้าเบรกอะไรของชุดล้อหลังเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับมีอยู่สองคันครับเป็นรีโว สองจุดแปด ทั้งคู่นะครับราคาเพียง ห้าแส ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้นะครับ ดาว สี่หมื่น จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัว J Plus นะครับเป็นตัว J Plus ปี สิบแปด เท่านั้นนะครับก็อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เรามีนะครับก็เป็นเจ้า Toyota Revo Smart Cab นะครับแต่ว่าเราใส่คอกให้แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวปี สิบหก ราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ได้คอกไปพร้อมๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะเราช่วยผ่อนอีก สองพัน ห้า เดือนนะครับสำหรับคันนี้ปี สิบเจ็ด เหมือนกันมีเยอะนะปี สิบเจ็ด เรามีเยอะมากเลยคันนี้ก็ปี สิบเจ็ด นะครับหน้าเดิมๆนะครับราคาถูกๆนะครับ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน น่ะผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับช่วยผ่อน สองพัน ห้า เดือนนะครับสำหรับปี สิบเจ็ด ล้อเดิมคันนี้ มาถึงรีโวปี สิบหก ราคาเบามากนะครับคันนี้ราคาเบาๆเลย สี่แสนแปดพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ต้นๆ เจ็ดพัน กลางๆนะครับห้างวดแรกผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับสนใจเข้ามาได้ครับรถที่ผมให้ดู ไปในวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับจริงๆเรามีรถหลากหลายรุ่นมากวันนี้ผมคัดเฉพาะรีโวที่จอดอยู่ตรงนี้มาให้เท่านั้นเองนะครับราคาเป็นไงครับถูกใจไหมฮะราคาถูกใจนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาททีเดียวนะครับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับลูกค้าออกรถฟรีทุกอย่างนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีกเดือนละ สองพัน บาท ห้างวดแรกนะครับช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ครับสำหรับใครที่มองหารถทำงานนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะไม่มีโอกาสเข้ามาดูรถนะครับมั่นใจได้เพราะรถที่ร้านผมนะครับมีการระบุในสัญญาชัดเจนนะครับว่ารถถ้ามีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อจมน้ำไฟไหม้เนี่ยนะครับเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมานะครับเราก็มีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะแล้วก็บริการส่งรถถึงบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าใครสนใจรถตอนเดียวตอนนี้เรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับมีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับตั้งแต่เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเครื่อง สองพันสี่ร้อย นะครับเครื่อง สามพัน เครื่อง สองพันแปดร้อย มีให้หมดทุกรุ่นนะครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีครับหรือโทรมาหาผมเบอร์ด้านล่างนี้ก็ได้ครับ ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 นะฮะอ่ะ ฝากไว้ด้วยครับกับโปรโมชั่นของเราครับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ